หวัดดีทุกคน วันนี้เราจะไป Bangkok Design Week กัน ปีนี้เนี่ยงานจัดวันที่ 5-13 กุมภาส่วนมากเนี่ยงานก็จะอยู่ที่ไปรษณีย์กลางบางรักเป็นหลัก แล้วก็อีกโซนหนึ่งเนี่ยจะเป็นโซนพระนครที่มีพวก Installation แล้วก็ Lighting ต่างๆ เราไม่แนะนำให้ขับรถไปเนาะ เพราะว่ามันหาที่จอดรถยากแล้วก็เสียตังค์ด้วยส่วนใหญ่ แล้วก็ไม่ค่อยคล่องตัวกับการที่จะขยับไปมาดูงาน วันนี้เราก็เลยเลือกที่จะนั่ง MRT แล้วก็ต่อมอเตอร์ไซค์เข้าไป ตรงหน้าตึกไปรษณีย์กลางเนี่ยก็จะมี installation ต่างๆ แล้วก็มีการจัดสวน จัดดอกไม้ จัดต้นไม้ให้คนได้เข้ามานั่ง แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็น Public Space ที่มีทั้ง Creative Market แล้วก็มีของที่เป็นของกินขายในตอนเย็นด้วย ก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามานั่ง hang out ซื้อของกินอาหารอะไรแบบนี้ก็ได้ ก็พูดถึงร้าน My Friday เป็นร้านเสื้อผ้าที่เราเคยเจอกันที่เชียงใหม่ ตอนนั้นเราไปออกบูธแล้วก็บูธเราอยู่ข้างเขาที่เชียงใหม่ Design Week แล้วก็ชอบกางเกงร้านเขามาก รอบนี้มาเจอที่กรุงเทพก็เลยซื้อเสื้อกับกางเกงเขาไปด้วย เข้ามาตรงไปรษณีย์กลางบางรัก เราได้แวะที่ชั้น 4 งาน DEWA and DEWI ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง THINKK Studio กับ DITP
15 ลาย ที่แบบเขามี waste อยู่ในมือ
อือหือ
เขาก็จะเหมือนเอาเหมือน waste ที่เกิดจากการผลิตของเขาอะเอามาเข้าโครงการแล้วเราก็จะดีไซน์ของใหม่ที่เกิดจาก waste นั้นให้ อันนี้แบรนด์แรกเป็นแบรนด์ที่ทำหินขัดพื้นหินขัด
ซึ่งเขาเอาไปกลับไปผลิตอีก
แบบ ใช่ก็คือทุกอย่างต้องคิดให้เหมือนเขาอะสามารถเอากลับไปผลิตใน route เดิมของเขาได้หรือว่าต่อยอดของต่อไปได้
อ๋อแล้วก็งาน DEWA and DEWI เนี่ยเขามีหนังสือแจกให้ด้วยก็จะเป็นหนังสือ detail เกี่ยวกับ product ที่อยู่ในนั้นทั้งหมดก็จะมีทั้ง ส่วนที่เป็นตัว product แล้วก็มี process แล้วก็คำอธิบายมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย ไม่แน่ใจว่า ยังมีอยู่หรือเปล่า อันนี้เราไปวันแรกเราก็เลยได้อันนี้ฟรีมา หรือว่าถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook ได้ เพราะว่าใน Facebook เนี่ยเขาก็มีข้อมูลเกี่ยวกับในตัวหนังสือ แล้วก็ตัว ก็จะมีรูปภาพ process ที่มากกว่าตัวงานที่ได้ดู พูดถึงงานผ้าป่า Design Week แล้วก็ได้ตัวพระเครื่องอันนี้มาจะเป็นทำมาจากพวกฟอยล์ต่างๆอะไรแบบนี้ ก็อันนี้เราได้มาเพราะว่าเราบริจาค 100 บาทให้กับมูลนิธิที่เกี่ยวกับคนพิการ ก็เราว่า product อันนี้มันค่อนข้างสวยมาก คือข้างหน้ามันจะเป็น รูปพระแบบนี้ปกติ แล้วก็ด้านหลังจะเขียนว่าสติ ปีนี้ Design Plant มาในธีมของ Express ซึ่งของที่ออกแบบเนี่ยจะต้องสามารถส่งไปรษณีย์ได้ ส่วนใครที่ชอบ Product Design เนี่ยก็แนะนำเลยงานนี้ เพราะมีหลายแบรนด์ที่น่าสนใจมาก จะมีทั้งเก้าอี้ แจกันของตกแต่งต่างๆ ดูเป็นโปรเจกต์ที่สนุกมากสำหรับดีไซเนอร์ อย่างโต๊ะตัวนี้เนี่ยเราว่ามันแปลกมาก ปรับระดับได้ให้ความรู้สึกเหมือนโต๊ะอาหารในโรงพยาบาล แล้วเขาก็หมุนได้ด้วย ตรงขาข้างล่างก็มีความนิ่ม สามารถพักเท้าได้อย่างสบาย ก็ดูงานที่ไปรษณีย์กลางเสร็จแล้วก็ไปฝั่งตรงข้ามไปกินไอติมที่ร้านฮงฮวดซอยตรงข้ามไปรษณีย์จริงๆเคยมากินแล้วแหละก็อร่อย ปีนี้ฮงฮวดอะได้ Witty Studio มาช่วยทำร้านให้มันดูแบบว่าน่ารักมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีพวกป้ายพวกแผ่นข้อมูลที่พิมพ์ด้วยหมึก riso เพราะว่าตัว Witty Studio เนี่ยเขาทำ risograph อะไรอย่างงี้
อ๋อไม่เอาข้าวโพดค่ะ
แล้วก็ถ้าให้แนะนำเลยก็แนะนำให้สั่งเยลลี่ เพราะว่าเยลลี่เขาอร่อยมาก
กินรสอะไรนี่หรอกะทิเหรอ เยลลี่ก็อร่อยนะ
อากาศร้อนมาก กำลังไป ไหนวะ ไป River City ปีนี้ Warehouse เหมือนไม่ค่อยมีอะไร ก็เดี๋ยวไป River City ได้ดูงาน iDrop นะจ๊ะ เหนื่อยอยู่นะ แม่งอากาศแม่งร้อนด้วย ก็ใน River City เนี่ยจะมีงาน Bangkok Design Week ชิ้นหนึ่งของ Eyedropper Field รอบนี้มาในรูปแบบของ Documentary คือ Documentary เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าใน 3 generation Gen Z Gen Y แล้วก็ Baby Boomer ถ้าฟังทั้งหมด 3 เรื่องจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนี้ก็เราได้ฟังเรื่องของคนที่ชื่อฝัน ฝันเนี่ยเป็น LGBTQ ที่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาเรียนที่กรุงเทพ ความแตกต่างมากมาย แล้วก็ความไม่เข้าใจเกี่ยวกับครอบครัว ปัญหาครอบครัว เราก็รู้สึกว่าเรื่องราวที่ฝันได้เล่าเนี่ย มันก็อาจจะคอนเน็กกับใครหลายๆคน เพราะว่ามันจะทำให้เข้าใจว่ามันจะมีหลายๆภาวะ หลายๆ stage ที่มันเกิดขึ้นกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าที่มันยากมากๆที่คนเหล่านั้นเนี่ยจะ handle ในช่วงเวลาเหล่านั้นได้ พอดูงาน iDrop เสร็จก็ออกจาก River แล้วก็คิดว่ายังไงต่อดี คิดว่าอยากไปร้านกาแฟ แต่ก็มีอีกงานนึงที่ต้องไปอีกทางนึง ก็เลยคิดว่าเดินไปดูงานก่อนละกัน ก็เลยเดินทะลุซอยโรงน้ำแข็งไปทางถนนเจริญกรุงหลัก แล้วก็ซอยเนี้ยปีก่อนๆก็จะมีงานด้วย แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไร ก็จะเหลือเป็นพวกกราฟฟิตี้ พวกโปสเตอร์อะไรที่ติดไว้ตามผนังพอมาถึงตึกชัยพัฒนศิลป์เนี่ยชั้นแรกเนี่ยก็จะมีงานของชาเม่เฮยอนที่จัดโดยโรงแรม The Standard Bangkok ก็ขึ้นไปชั้น 3 ของตึกนี้เนี่ยก็จะมีหลายงานอยู่เหมือนกัน มีทั้งงานไทโปภาพที่เป็นงานชื่อว่าพยัญชนะแล้วก็จะมีงานที่เป็นใช้วัสดุที่เป็นในพื้นที่นั้นก็จะเป็นพื้นที่พวกตลาดน้อยเจริญกรุงอะไรแบบนี้ ทำออกมาเป็นมีทั้งเป็นกระจกเป็นตัวหนังสือภาษาจีน แล้วก็มีโคมไฟ แล้วก็รู้สึกว่างานนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็ชอบมาก โอเคงั้นเดี๋ยวแวะจิบกาแฟก่อนดีกว่า เลยแวะไปร้าน Master Roaster ก็เรียกได้ว่าเป็นร้านที่เห็นมาทุกปีใน Design Week แต่ไม่เคยแวะกินเลย เพราะว่ามาในช่วงเวลาที่คนเยอะตลอด วันนี้มีโอกาสก็เลยได้ลองแวะเข้าไปชิม เข้ามาในร้านเนี่ยบรรยากาศก็มีความสบายๆ ส่วนกาแฟเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นกาแฟดริปเนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็เลยเหมือนให้เขาลองแนะนำดู ก็เลยบอกเขาไปว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินกาแฟที่มีโน้ตที่เป็นแบบช็อกโกแลตอะไรแบบนี้ จะชอบโทนที่เป็น fruity มากกว่า เขาก็เลยลองเอาหลายๆอันมาให้เราดม ก็เลยเลือกมาเป็นตัวกัวเตมาลาอายาซา พออ่าน taste note เนี่ย มันก็ยังมีช็อกโกแลตอยู่นะ แต่เราอาจจะตอนที่ดมเราอาจจะยังแบบดมไม่ค่อยเก่ง ดมไม่ถึง ก็หลังจากกินกาแฟเสร็จเนี่ยเราก็รีบแว้นไป New World เพราะว่าจองรอบไว้ตอน 5 โมงเย็นกลัวไม่ทันจาก New World กับตรง ตลาดน้อยเนี่ยค่อนข้างไกลกันมากเหมือนกัน ก็เลยคิดว่านั่งมอไซค์ไปน่าจะดีกว่า
ของจริงเวอร์ คนจะเยอะหรือเปล่าเขาบอกว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกัน ใช่ นั่งมอไซค์นั่งมอไซค์ทั้งวัน
ระวังอยู่
มุมมองของคนข้างในนะคะ ที่ถูก transform เอามาเป็นแสงสีเสียงที่ค่อนข้างอาจจะนามธรรมนิดนึงโดยคุณพลหุยประเสริฐนะคะ
อะไรเอ่ยมันเกิดอะไรขึ้น
มันพังอ่ะ <laughs> มันเปิดไม่ได้อ่ะ มันไม่ขึ้นเลขเลย
ฮะ
เมื่อกี้มันขึ้นมาแป๊บนึงอ่ะ เนี่ยปกติมันหมุนแล้วมันก็มา
พังอะไรวันนี้วะ
เออ แล้วแม่งหนักด้วยนะเนี่ยถือมา
อ่า ไม่สามารถที่จะสู้ไฟได้ โอ้ โคตรใช่
ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของ Design Week ที่เราได้ไปในปีนี้นะ ก็อาจจะมีบางสถานที่ที่เราไม่ได้ไป เพราะว่ามันค่อนข้างไกลกัน แล้วก็เวลามันไม่ได้ แล้วเราก็รู้สึกว่า route มันไม่ได้เอื้ออำนวยให้เราสามารถจะไปได้หลาย ๆ ที่ใน1วันขนาดนั้น ก็ไปเท่าที่อันที่อยากไปอะไรแบบนี้ สถานที่ที่จัดก็อาจจะแบบแคบลง งานอาจจะน้อยลงอะไรแบบนี้ อาจจะด้วยว่าด้วยโควิดก็หรืออะไรก็ตามแต่ อย่างงานที่เราชอบที่สุดก็น่าจะเป็นงานที่ไปรษณีย์กลางที่ชั้น4ที่เป็นงานอันนี้ อัน DEWA and DEWI ที่เป็นของ THINKK Studio กับ DITP ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่เราได้ดูทั้งตัว Product ได้ดู Process แล้วก็เห็น Material จริงที่เขาใช้ ซึ่งหลายๆ Product ก็เป็น Product ที่เรารู้สึกว่ามันก็น่าสนใจ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าขายก็เราก็อาจจะซื้อเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าการ reuse แบบว่าพวกเศษหรือว่าของเหลือ ในระบบการทำงานของเขาเนี่ย แล้วก็เอามาทำเนี่ย บางอย่างเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นของรีไซเคิลด้วยซ้ำ เรารู้สึกว่ามันก็เป็น product ชิ้นหนึ่งที่ก็สวย แล้วก็แบบก็น่าใช้อะไรเงี้ย อย่างอันที่เราชอบก็จะเป็นอันของ Quarry ที่เป็นแจกัน ที่สามารถใส่ได้กับหัวของขวดหลายๆขวดอะไรแบบเนี้ย เราก็รู้สึกว่าproduct ชิ้นนี้มันค่อนข้างมีความน่าสนใจ แล้วก็สวยด้วย ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเขาทำออกมาขายเนี่ย เราก็อาจจะซื้อเหมือนกัน ประมาณนี้ แล้วก็จริงๆอ่ะก็จะมี product หลาย product ในงานนั้นเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าถ้ามันพัฒนาออกมาได้เป็น product จริงๆ หรือว่า มันสามารถต่อยอดไปได้อีกหรืออะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเป็น product ที่น่าสนใจ แล้วก็มีจุดขายในความเป็นรีไซเคิลของมันอะไรเงี้ย ก็อันนั้นก็เป็นหนึ่งในงานที่โชว์พวก product ที่เราค่อนข้างประทับใจ อ๋อ แต่ว่าไอ้นี่เราก็ชอบมากนะ รู้สึกว่าเขาแบบทำออกมาได้ดี แล้วก็ concept กับ execution เขาก็ค่อนข้างโอเค ส่วน งานที่ New World ใช่ ก็งานโซนฝั่งพระนครเราไปแค่งานเดียวคืองาน New World เพราะว่ามันต้องไปจองแล้วก็ต้องไปภายใน5โมงในรอบที่ตัวเองจอง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มาก เพราะว่าตึกมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบ ก็ดีหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี เพราะว่ารู้สึกว่าก็ตึกมันก็ไม่ได้เปิดให้ใครเข้าไปง่ายๆ แล้วก็รู้สึกว่าข้างในโครงสร้างตึกความแบบเป็นซากปรักหักพังของมันก็มีความแบบ มีความสวยของมันอยู่อะไรเงี้ยด้วยแล้วก็ด้วย installation ไฟที่เกี่ยวกับตัวพื้นที่ตัว area นั้นนะก็รู้สึกว่าก็ถือว่าเป็นงานที่สนุกดีแต่อาจจะแบบไปยากหน่อยเพราะว่าเขาจำกัดคนเข้าด้วยเนื่องด้วยว่าตึกมันไม่ได้เป็นตึกที่สมบูรณ์มากอะไรแบบนี้แต่ว่าที่เราชอบก็คือว่าเขาอ่ะให้คนในมีโควต้าให้คนในพื้นที่สามารถเข้าไปดูได้ซึ่งเรารู้สึกว่ามันดีนะการที่แบบมันมีคนนอกมาทำงานเกี่ยวกับตัวพื้นที่นี้คือธีมมันเหมือนเป็นเรื่องของบางลำพู แล้วการที่เขาให้คนในบางลำพูหรือว่าคนแถวนั้นอ่ะมีโควต้าเพื่อที่จะเข้ามาดูโดยแยกกับโควต้าคนทั่วไปที่มาดูงาน Bangkok Design Week อะ เรารู้สึกว่ามันเป็นการที่ว่ามันทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่นั้นน่ะรู้สึกดีกับการมีแบบ กับการมีสิ่งนี้มีงานนี้เกิดขึ้นแล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อเขาจัดกิจกรรมกันแบบนี้นะแล้วก็ ได้มีส่วนร่วมกับตัว local หรือคนที่อยู่ตรงนั้นจริงๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่า ก็เป็น เงี้ยซึ่งหลายๆคนหรือบางคนอะไรเงี้ยคุณป้าบางคนเงี้ยเขาก็เคยมาที่นี่ตอนเขาเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าexperience ของเขากับ experience ของเรามันคงไม่เหมือนกันเหมือนกันอะไรเงี้ยกับสถานที่แห่งนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ถือว่าเป็นงาน lighting ที่แบบถือว่าเป็นงานที่จัดแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจอะไรเงี้ยน่าจะจัดนานกว่านี้ด้วยจะได้มีคนแบบไปเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของ Design Week ก็รอดูว่าแบบปีหน้ามันจะมีแบบงานอะไรอีกบ้างอะไรอย่างงี้ก็ รอดูปีหน้า รอดูปีหน้าว่าจะมีอะไรบ้างวันนี้ไปแล้วบาย
เอา
เย
อะไร
้
เย่
โคตรร้อนเมื่อกี้
โคตรร้อน
มืดด้วย ถ้ามาแบบตอนมืดไปเลยน่าจะดีกว่า
เจออาถรรพ์ที่เก่ากล้องพังเลย
เฮ้ย กล้องพัง
แต่จริงๆไม่โทษสถานที่ไม่ได้อาจจะโทษ
<laughs> โทษกล้อง
ที่ตัวเองเออ
กล้องมันไม่ได้ดีอะ
นี่ไปไหนอ่ะ
ไปร้าน Something About Us อยู่แถวนี้พอดีก็เลยแวะมา